ความแพงไม่ได้อยู่ที่ของแบรนด์เนมหรือรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่คือการวางตัวที่มีระดับ มีวุฒิภาวะ และรู้คุณค่าของตัวเอง คนที่ดูมีคลาสมักมีพลังเงียบที่ทำให้คนรู้สึกเกรงใจโดยไม่ต้องใช้คำพูด พวกเขาไม่จำเป็นต้องอวด แต่กลับเปล่งรัศมีของความมั่นใจที่สงบนิ่งจากภายใน หนึ่ง. ไม่อวด ไม่โชว์ แต่มีพลังนิ่ง คนมีคลาสไม่ต้องพยายามบอกว่า ฉันมีอะไร เพราะเขารู้ว่าคุณค่าที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องพูดออกมา จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า power of presence การอยู่เฉยๆ แต่รับรู้ได้ถึงพลัง คนเหล่านี้จะมีความสงบ มั่นใจ และไม่ต้องชิงพื้นที่สนใจจากใคร คนที่ดูมีคลาสไม่ใช่เพราะเขาใส่แบรนด์เนม หรือขับรถหรู แต่เป็นเพราะการวางตัวของเขาส่งพลังเงียบที่ดึงดูด ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ ไม่จำเป็นต้องโชว์ แต่กลับทำให้คนรู้สึกเคารพ นี่คือพลังนิ่งที่คนดูแพงตัวจริงใช้เป็นอย่างเชี่ยวชาญ บทความนี้จะพาไปสำรวจจิตวิทยาของพลังนิ่ง และวิธีวางตัวให้ดูมีระดับ โดยไม่ต้องใช้คำพูดเลยสักคำ พลังของความนิ่งที่ไม่ใช่ความเงียบธรรมดา ความนิ่งไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่คือการอยู่กับตัวเองได้ จิตใจที่มั่นคงจะไม่ต้องรีบแสดงออก ไม่ต้องรีบอวดให้ใครเห็น ในจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า power of presence การอยู่เฉยๆ แต่รับรู้ได้ถึงพลัง คนเหล่านี้จะมีความสงบ มั่นใจ และไม่ต้องชิงพื้นที่สนใจจากใคร คนที่ดูมีคลาสไม่ใช่เพราะเขาใส่แบรนด์เนม หรือขับรถหรู แต่เป็นเพราะการวางตัวของเขาส่งพลังเงียบที่ดึงดูด ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ ไม่จำเป็นต้องโชว์ แต่กลับทำให้คนรู้สึกเคารพ นี่คือพลังยิ่งที่คนดูแพงตัวจริงใช้เป็นอย่างเชี่ยวชาญ บทความนี้จะพาไปสำรวจจิตวิทยาของพลังนิ่ง และวิธีวางตัวให้ดูมีระดับ โดยไม่ต้องใช้คำพูดเลยสักคำ พลังของความนิ่งที่ไม่ใช่ความเงียบธรรมดา ความนิ่งไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่คือการอยู่กับตัวเองได้ จิตใจที่มั่นคงจะไม่ต้องรีบแสดงออก ไม่ต้องรีบอวดให้ใครเห็น ในจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า inner stability คือสภาวะที่คุณไม่ต้องการการยืนยันจากภายนอก เพราะคุณมั่นใจในคุณค่าของตัวเองอยู่แล้ว และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณมีคลาส คนที่ต้องการแสดงตลอดเวลา คือคนที่ขาดศูนย์กลางภายใน แต่คนที่นิ่งเฉย กลับควบคุมห้องได้ทั้งห้อง โดยไม่ต้องพูด ไม่รีบร้อนจะพิสูจน์ตัวเอง เท่ากับมีอำนาจ จิตวิทยาชี้ว่าคนที่มีความมั่นใจจริง ๆ จะไม่พยายามอธิบายตัวเอง เพราะเขารู้ว่า ค่าของเขาจะพูดแทนตัวเอง คนที่วางตัวมีคลาส จะมีภาษากายที่มั่นคง สายตานิ่ง สีหน้าเรียบแต่ลึก ทำให้คนรอบข้างรู้สึกเคารพโดยอัตโนมัติ จงจำไว้ว่าความเร่งรีบที่จะเป็นที่ยอมรับ คือการบอกไกลๆว่าเรายังไม่พอ จงให้การกระทำพูดแทนคำพูด คนที่มีคลาสมักไม่พูดโอ้อวด แต่เขาเลือกแสดงผ่านการกระทำเล็กๆ เช่น การรับฟังด้วยความใส่ใจ การยืนอย่างมั่นคง การเลือกคำพูดอย่างมีจังหวะ พฤติกรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่จิตใต้สำนึกของคนรอบข้าง รับรู้และแปลความว่า คนนี้มีคุณภาพ คนที่ไม่ต้องแสดง แต่กลับรู้สึกว่าเขามีอะไรบางอย่าง คือคนที่ใช้จิตวิทยาเงียบอย่างมีพลัง ไม่ต้องโชว์ความสำเร็จ เพราะพลังงานของคุณพูดแทน คนที่มีพลังเงียบจะไม่ต้องอธิบายว่าเขาประสบความสำเร็จแค่ไหน เพราะเพียงแค่คุณเดินเข้ามาในห้อง พลังงาน ความสงบนิ่ง และความมั่นใจจะส่งสัญญาณถึงคนอื่นทันที นี่คือหลักของ nonverbal influence หรืออิทธิพลที่ไม่ใช้คำพูด ยิ่งคุณมีของจริง ยิ่งไม่ต้องโชว์ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณดูมีระดับโดยธรรมชาติ มีขอบเขตหมายถึงมีคุณค่า คนที่ดูแพงจะไม่เปิดเผยทุกอย่างง่ายๆ เขารู้ว่าความลึกลับบางอย่างคือเสน่ห์ การรู้จักวางขอบเขตทั้งในการพูด การแชร์ชีวิต หรือการเข้าสังคม ทำให้คนรู้สึกว่าคุณไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเข้าถึงได้ง่าย ๆ และนั่นคือสิ่งที่สร้างความน่าสนใจแบบลึกซึ้ง ฉะนั้นคนที่มีพลังนิ่งไม่ได้เงียบเพราะไม่เก่ง แต่เงียบเพราะเขามั่นใจพอที่จะไม่ต้องรีบอธิบายตัวเอง ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องอวด แต่ทุกการวางตัวของเขากลับเปล่งประกายความมั่นคง ความสง่างามและคุณค่า นี่แหละคือจิตวิทยาของการวางตัวให้ดูแพงอย่างแท้จริง
สอง. ภาษากายสง่างาม พูดช้า ฟังลึก การวางตัวให้ดูแพง คือการควบคุมการเคลื่อนไหวให้ดูมั่นคง ไม่รีบร้อน ไม่กระวนกระวาย คนเหล่านี้จะมี eye contact ที่นิ่ง แต่ไม่จ้องจนเกินพอดี ใช้น้ำเสียงนุ่ม มีจังหวะในการพูด พูดน้อยแต่เฉียบ ฟังอย่างตั้งใจ จิตวิทยาชี้ว่าภาษากายแบบนี้ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าคุณน่าเคารพและมีวุฒิภาวะ ความแพงไม่ได้อยู่ที่ราคาเสื้อผ้า หรือสิ่งของที่คุณถือ แต่มันอยู่ในวิธีที่คุณวางตัว บางคนไม่พูดเยอะ ไม่ทำอะไรเวอร์วัง แต่กลับดึงดูดสายตาทุกคู่ในห้อง เพราะเขารู้จักใช้ภาษากาย จังหวะการพูด และการฟังอย่างมีศิลปะ นี่คือศาสตร์ของจิตวิทยาที่ทำให้คนธรรมดาวางตัวให้ดูแพงอย่างน่าเกรงขาม โดยไม่ต้องแต่งเติมเกินจริง ภาษากายสง่างาม เท่ากับส่งสัญญาณว่าคุณมั่นใจในตัวเอง คนที่ดูแพงไม่ใช่เพราะเขาสวย หล่อหรือหุ่นดี แต่เพราะเขายืน นั่ง เดิน ด้วยความมั่นคงและผ่อนคลาย จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า confident body language ท่าทีที่ชัดเจนว่าเขาไม่ต้องรีบทำให้ใครประทับใจ ไหล่ตั้งตรง คางเชิดเบาๆ การเคลื่อนไหวช้าแต่มั่นคง คือกุญแจสำคัญของการดึงดูดแบบไม่ต้องพยายาม ภาษากายของคุณจะส่งสารก่อนที่คุณจะเอ่ยคำพูดซะอีก ต่อมา พูดช้าเท่ากับพลังของคนมีอำนาจ ในโลกที่คนส่วนใหญ่พูดเร็ว เพราะกลัวถูกขัด คนที่พูดช้าอย่างมีจังหวะ จะดูเหนือกว่าทันที การพูดช้าคือจิตวิทยาของคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ เขาไม่รีบร้อน ไม่กลัวการเว้นวรรค และไม่หวั่นไหวกับความเงียบ น้ำเสียงนิ่ง ชัดเจน คำพูดน้อย แต่ทรงพลัง คือเสน่ห์ที่ทำให้คนอยากฟังจนจบ พูดน้อยแต่ลึก ดีกว่าพูดมากแต่ไม่มีน้ำหนัก ต่อมา การฟังลึกเท่ากับแสดงว่าคุณใส่ใจและมีวุฒิภาวะ คนที่วางตัวมีคลาส รู้ว่าการฟังคือทักษะของคนฉลาด พวกเขาจะไม่ขัดจังหวะ ไม่ด่วนตัดสิน ไม่แสดงความเห็นโดยไม่มีข้อมูล แต่ใช้สายตาสบแบบมั่นคง พยักหน้าเบาๆ และตั้งใจฟัง สิ่งนี้ทำให้คนรู้สึกว่า คุณเคารพเขา และความเคารพคือพื้นฐานของการสร้างอิทธิพลในเชิงจิตวิทยา คนที่ฟังเป็น คือคนที่วางตัวเหนือกว่าด้วยความนิ่ง จังหวะที่ช้าลงทำให้คุณแพงขึ้นโดยธรรมชาติ การวางตัวให้ดูแพงไม่ใช่การพยายามให้ดูดี แต่คือการไม่รีบ ทุกอย่างของคุณมีจังหวะ เดินช้าอย่างมั่นคง พูดช้าอย่างตั้งใจ หยุดฟังอย่างใส่ใจ สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าคุณไม่ได้วิ่งตามใคร และคนที่ไม่ต้องวิ่งตามใครคือคนที่คนอื่นอยากวิ่งตาม ความเร็วทำให้คุณดูตื่น ความช้าทำให้คุณดูแน่น ต่อมา ไม่แสดงมากแต่ส่งอารมณ์ลึกเท่ากับดูแพงแบบมีระดับ คนที่มีคลาสจะไม่โอเวอร์ ไม่หัวเราะลั่น ไม่ยักคิ้วแรง แต่เขาใช้ภาษากายแบบเบาๆ เช่น รอยยิ้มเล็กๆที่มุมปาก สายตานิ่งที่แสดงความมั่นใจ ท่าทางสงบแม้ในสถานการณ์ตึงเครียด ทั้งหมดนี้สะท้อนอำนาจอารมณ์ที่คนรอบข้างรู้สึกได้ และรู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้ ฉะนั้นการวางตัวให้ดูแพงไม่จำเป็นต้องใช้ของหรู หรือคำพูดสวยหรู แต่คือการใช้ภาษากายที่สง่างาม จังหวะการพูดที่นิ่งลึก และการฟังที่มีคุณภาพ ทั้งหมดนี้รวมกันกลายเป็นพลังเงียบที่ทรงเสน่ห์อย่างสงบ ใครๆก็ทำได้ หากรู้จักใช้จิตวิทยาอย่างมีศิลปะ
สาม. มีรสนิยมจากความเข้าใจ ไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย คนที่มีคลาสจะเลือกสิ่งต่างๆ จากความชอบและความเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อโชว์ คนแบบนี้จะให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ของใช้ หรือแม้กระทั่งคำพูด เขาจะรู้ว่าสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเองคืออะไร มากกว่าต้องตามใคร คนที่วางตัวดูแพง ไม่จำเป็นต้องใส่แบรนด์หรู ไม่จำเป็นต้องโชว์ของ เพราะความแพงที่แท้จริง คือรสนิยมที่มาจากความเข้าใจ ไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย คือการรู้ว่าอะไรเหมาะ อะไรลึก และอะไรควร บทความนี้จะพาคุณไปรู้จักจิตวิทยาของรสนิยม ที่สร้างเสน่ห์ให้คนธรรมดาดูมีคลาส โดยไม่ต้องพึ่งเงินทอง หรือคำอวดอ้างใด ๆ รสนิยมไม่ใช่ของแพง แต่คือการเลือกอย่างมีสติ จิตวิทยาว่าด้วย discerning taste หมายถึงการรู้ว่าอะไรควรเลือกมากกว่าอะไรควรซื้อ คนที่มีรสนิยมจะเลือกสิ่งที่เหมาะกับตนเอง ไม่ตามกระแส ไม่ซื้อของเพราะคนอื่นมี ไม่ใส่ของแพงเพียงเพื่อโชว์สถานะ แต่เลือกสิ่งที่สะท้อนตัวตน และคุณค่าที่เขายืนอยู่ รสนิยมคือการเลือกคุณภาพเหนือปริมาณ ไม่ใช่การครอบครอง แต่คือความเข้าใจสิ่งที่เลือก คนมีคลาสไม่ฟุ่มเฟือย เพราะเขาเข้าใจคุณค่า การวางตัวให้ดูแพง ไม่ใช่การใช้จ่ายแบบไร้สติ แต่คือการรู้คุณค่าของสิ่งที่ใช้ ไม่จำเป็นต้องมีสิบอย่าง แค่มีอย่างเดียวที่ดีและเหมาะ คนที่มีรสนิยมจะกล้าใส่เสื้อเรียบๆ แต่ตัดเย็บดี จะกล้าเลือกสิ่งที่ไม่ต้องเป็นที่หนึ่ง แต่ใช่สำหรับเขา นี่คือจิตวิทยาของ minimal confidence ความเรียบแต่มั่นใจ สิ่งที่แพงที่สุดคือของที่เลือกด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความอยากโชว์ พฤติกรรมที่บอกว่าคุณมีรสนิยม ไม่ใช่ของที่คุณถือ รสนิยมที่แท้จริงสะท้อนผ่านพฤติกรรม คำพูดที่รู้กาลเทศะ ความสุภาพแบบไม่เสแสร้ง สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าคุณคิดเป็น เข้าใจลึก และคนที่มีความลึกทางคิด มักถูกมองว่ามีคลาสโดยไม่ต้องพยายาม รสนิยมไม่ได้อยู่ในมือ แต่อยู่ในวิธีที่คุณปฏิบัติกับคนรอบข้าง ความเรียบง่ายที่ผ่านการคิด เท่ากับความสง่างาม จิตวิทยาของคนที่ดูแพงคือ ความน้อยแต่มาก คนมีรสนิยมจะรู้ว่าอะไรเกิน อะไรพอดี เขาจะไม่ใส่ทุกอย่างที่มี แต่ออกแบบลุคและบุคลิก ให้สอดคล้อง เขารู้ว่าเสน่ห์อยู่ที่การเว้นจังหวะ และรู้ว่าควรหยุดที่ตรงไหน และนั่นคือความแพงที่ยั่งยืน เพราะมันมาจากข้างใน ความแพงแท้จริง ไม่ใช่เพราะคนมองเห็นสิ่งที่คุณมี แต่เพราะเขาสัมผัสได้ว่า คุณเข้าใจตัวเองดีแค่ไหน มีคลาสจากภายใน เท่ากับไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร คนที่มีรสนิยมจริง ๆ จะไม่เปรียบเทียบ ไม่แข่งขัน ไม่อวดว่าเหนือ เพราะเขาเข้าใจว่าคุณค่าไม่ได้มาจากการเหนือคนอื่น แต่คือการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด จิตวิทยาของความสงบนิ่ง คือหัวใจของการวางตัวให้ดูแพง ยิ่งคุณมั่นคง ยิ่งคุณเข้าใจตนเอง คุณจะยิ่งเปล่งประกายความแพง โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว ฉะนั้น รสนิยมที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในราคาของของที่คุณใช้ แต่อยู่ในวิธีที่คุณเลือกมัน ไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย แต่คือความเข้าใจ ไม่ใช่การโชว์แค่ภายนอก แต่คือมีคุณภาพจากข้างใน และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งเหล่านี้ การวางตัวให้ดูแพง จะกลายเป็นธรรมชาติที่ไม่ต้องแสดงออกเลย
สี่. สุภาพแบบมั่นคง ไม่ประจบ ไม่ก้าวร้าว คนมีคลาสไม่จำเป็นต้องอ่อนน้อมจนน่าสงสาร หรือแข็งกร้าวจนน่ากลัว เขาจะวางตัวแบบ assertive คือกล้าพูดในสิ่งที่คิด โดยไม่ก้าวล้ำคนอื่น และไม่ยอมให้ใครล้ำเส้นตนเองเช่นกัน การวางตัวแบบนี้ส่งสัญญาณว่าคุณมีขอบเขต มีมาตรฐาน และเคารพทั้งตัวเองและผู้อื่น ห้า. พูดในสิ่งที่มีค่า ไม่วิจารณ์ ไม่ตัดสิน จิตวิทยาเชิงพฤติกรรมบอกว่า คนที่ชอบวิจารณ์หรือพูดถึงคนอื่นในทางลบ มักสะท้อนความรู้สึกด้อยในตัวเอง ตรงกันข้ามกับคนที่มีคลาส ซึ่งจะพูดในสิ่งที่สร้างสรรค์ ให้เกียรติ และเลือกใช้คำพูดอย่างมีศิลปะ ความสามารถในการยับยั้งการตัดสินคนอื่น คือความฉลาดทางอารมณ์ชั้นสูง หก. นิ่ง แต่ไม่เฉย มีตัวตนโดยไม่ต้องดัง คนมีคลาสรู้ว่า ความนิ่งไม่ใช่การไม่แสดงออก แต่คือการเลือกไม่แสดงในสิ่งที่ไม่จำเป็น พวกเขาจะมีพลังเงียบที่ทำให้คนอยากเข้าใกล้ อยากรู้จักโดยไม่ต้องพยายามทำให้ใครประทับใจ สรุปให้ฟังว่า ความแพงที่แท้จริงเริ่มต้นจากข้างใน Class is not about wealth, it's about worth. จิตวิทยาของการวางตัวให้ดูแพง ไม่ใช่เรื่องของราคาสิ่งของ แต่คือพลังที่มาจากความเข้าใจตัวเอง ความมั่นคงทางอารมณ์ และความเคารพทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น คนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใคร เพราะเขารู้ว่าคุณค่าในตัวเองคือสิ่งที่ไม่มีใครแย่งไปได้